สวัสดีครับ บ่าวเหนือก็สาวอีสานพากินพาเที่ยวครับ วันนี้ มาถ่ายคลิป หิมะตกตอนเวลาทำงานเนาะสาวอีสานเนาะ
เออก็เลยบ่ได้ถ่ายใส่กับมันตกอะไร
แต่บ่ได้ถ่ายคลิป ตกวันนี้ตกอย่างไรเป็นหิมะ แรกของปีเนาะ
เห็นไหมเห็นไหม
ที่นานานะ นี่ครับ
<laughs> ใช่สำหรับคนที่บ่เคยสัมผัสเนาะถ้าคนอยู่เมืองนอกอยู่ยุโรปก็เห็นกันหมดอ่ะ
เนาะ นี่ครับมันจะขาว
แต่คนอยู่เมืองไทยเขาเราไม่เห็น
อันนี้สำหรับให้คนไทยเนาะ คนไทยหรือ คนที่มันยังไม่ทันได้เห็นเนาะสาวอีสานเนาะ
คนที่เพิ่นว่าจะได้เห็นหิมะว่าได้สัมผัสหิมะ
เนี่ยมันจะขาว แต่ผม บ่าวเหนือไม่ได้ถ่ายตอนตอนที่มันตกเนาะ
ตอนโต๊ะ ทำงานอยู่
อันนี้มันละลายไป ละลายไปหน่อยนึงนะเนาะสาวอีสาน
เอออะไร
นี่ทุ่งนานะครับนี่นะ น้ำแข็งละเดี๋ยว วันหยุด นะสาวอีสาน วันหยุดนี่ไปถ่าย ไปไปดูหมาน้อยไป ฮะ ไปดูหมาน้อยไป นะครับ
กับหิมะเย็นบ่เย็นนี่
มือแดง
แดงหมดเลย
<laughs> เดี๋ยวนี้ลองน้ำ ขาวต้นไม้ก็ขาว นี่มาเก็บคลิปให้พี่ๆได้ดู โอ้อย่างเละเลย
ใช่กับหิมะต้องระมัดระวัง
อืม นะครับ เก้าชนขาวอุดปืด ยัง ดูลูกเป็ดขี้เลกัน ลบอยู่ข้างในแล้วเพราะมันหนาว นี่มานี่ เรือสองตัว
ส่วนตัวมันออกไปเรียกแล้ว
คนอืมคนเกาหลีเขาเมาซี อันนี้มานี่
มันบ่ย่านหนาวดอกหมาเกาหลีมันมักหนาวเนาะ สู้หนาว <laughs> น่ะ <laughs> มันมักหนาวมันบ่ย่านหนาวนี่หมาเกาหลีเห็นบ่เนี่ยเนาะ
มามา <laughs> เหลือสองตัวครับอีกไปขี้เลไปแล้วครับ
ฮะ จะไปชีเรเขาเอาไปละ
ไม่ไม่
มันมักหนาวด้วยเนาะ ถ้าหิมะตกแล้วมันมักแล่นมาเล่นจังซี่ล่ะ หมูไปแล้วสี่ตัวอ้วนหรอกมันน่าจะจ่อยอยู่ ฮะ เร็วๆ
คือไปถ่ายข้างบนบ้านบ่ ฮะ น้าสาวอีสาน
ให้หลังคอยหลังเขานั่นก็พอแล้ว พวกผู้ชายก็ซีเรียสอยู่
เอารถไปชนครับ
หิมะตกเราถนนมันมืน
หืม
ต้นสนนะถ้าต้นสนถึงหิมะงามๆ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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 
ตรงนี้นี่
เอ๊ะเอ๊ะ มาแล้วครับ เย็น ปล่อยมันท่านก็
ฮะ
ทำละลายเย็นกว่านี้เนาะ
เอออันนี้มันพันในละลาย
มันดับแล้ว อืม หมดแล้วครับ
บ่กลัวหนาว
เนาะ
หมาน้อยเกาหลีบ่กลัวหนาว
มานี่มานี่มานี่
มานี่มามามา มานี่ พอแล้ว มักเย็นเหมือนกันนะเนี่ย มึงสวัสดีครับเพื่อนเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว เร็ว สวัสดีครับ
โอ้มันค้างงี้งี้งี้ อ้วนละ
อ้วนแล้วสอง
คนเกาหลี
อ้วนแล้ว
คนเกาหลีเอาไปสองตัว
สี่ผู้เดียว
เออเอาไปสี่
เหลืออยู่สองหกเนาะ
อืม
สวัสดีครับผม
มาพี่มาพี่ มาพี่
หอยบอกศูนย์เป็นห่วงลูก เร็วเร็ว
ไอ้ยอย่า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 
เร็วเร็ว เร็ว สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับพี่ๆกันพี่ๆอยากเห็นเร็วสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ
อ้วนอ้วนเหลือตัวเมียเลยเนาะ
ครับ
ตัวนี้ตัวเมียคุณอ่ะเบิ่งแม่มันงี้งี้
บุกศูนย์เป็นห่วงลูกย่านให้ลูก
เงียบเงียบอ้วนอ้วน อ้วนอ้วนหนาวอ่ะ ฮะหนาวอ่ะ
หนาว
หนาวอ่ะ
มันหนาวดอกพี่บ้าวหนู เดี๋ยว มา มานี่เร็วๆ ที่ไปย่านหนาว มันมาเที่ยวหิมะนี่
เดี๋ยวไปถ่ายบนบ้านเนาะ
เร็วเร็ว
เดี๋ยวจะขึ้นไปบนดาดฟ้าบ้าน
มาแล้วมาแล้ว เข้าไปมั้ง
คุณครับยางหนาเลย
เรียกไปเร็ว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  มาเนี่ย เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เหลืออยู่สองตัวแล้ว ลูกเป็ดขี้เล่เขาก็เอาแล้วเด้เนาะ
อ้วนละสองตัวเริ่มอ้วนละ
ฮะ เร็ว มานี่มานี่มานี่ มาพี่มาพี่เร็วเร็วเร็ว อะ
<laughs>
นะ
นี่นะครับมันเป็น
<laughs>
มันเป็นเหมือนน้ำแข็งใสเนาะ
มามามา
ฮะใสซัน
กินเออเป็นแล้วเป็นคือน้ำแข็งใส ถ้ากล้ากินก็เอาน้ำแดงมาใส่ได้หรอ
เนาะ
อืม ให้ทายให้พี่ๆที่บ่เคยสัมผัสหิมะบ่เคยได้เห็น
อืม
เขามีโอกาสเขาก็ ทายให้พี่ๆได้เบิ่งมา มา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 เร็วๆมาพี่
มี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 
บ่มีหมู่แล้วมีอยู่สอง
มี มี ขึ้นแล้ว
มาเร็วๆ
ขึ้นแล้ว
<laughs> พวกพี่ๆว่าเอาผ้าห่มให้มันได้เด้อฉันมีอยู่ได้ผ้าห่มมาหังบ่มักถ้าหิมะตกแล้วเป็นซี่ละเนี่ย แล่นเล่นนอนเกียกหิมะโลด
โอ้ตัวเมียทั้งสองเลย
เตี้ย
อืม
ตัวผู้เพิ่นก็เอาไปหมดแล้ว
มาเด้อครับใครอยากได้มาเอาเองเด้อครับนี่
<laughs> เดี๋ยวคนเกาหลีเพิ่นก็สิมาเอาอีกแล้วล่ะ มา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  เร็ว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  มาพี่
เย็นเย็น คุณนะ ขาวหมดเลย นี่นะครับ เริ่มละลายแล้ว
เริ่มละลายแล้ว
แต่แต่ถ้าละลาย
แข็ง
แต่ถ้าละลายนี่ ตอนบ่ายนี่เบาเหนือได้ได้ทำงานอีกแล้วครับ
งานเขา เกาะนี่หมดแล้ว
อืมเอามันมีตัวแผ่นขูดหิมะออกท่านซ้ำมันจะพรุ่งนี้มันจะมันจะลื่น
ย่างบ่ได้เป็นน้ำแข็ง
นี่แหละครับจบคลิปแค่นี้ก็น่าสายสารเนาะ
อือฮึ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่
สวัสดีครับผมเร็ว
สวัสดีครับ ไม่อันนี้อันนี้
สวัสดีค่ะบ่ได้เนาะตัวเม
อันนี้ อันนี้ ขนมันปุยมันเลย
อืม
นี่ได้เนาะ
ขนมันหนาเดี๋ยวมันสิเปลี่ยนขนพร้อมเด้หมาบ้านเขา
นี่แหละครับจบคลิปไปแค่นี้ก่อนครับฝากกด subscribe สายสายสารกับบ่าวเหนือด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ